เคยครับ
เธอก็บอกว่าอะไรรู้ไหมเธอ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าถ้าใครไปลอดประตูน่ะเป็นคู่กันน่ะก็จะมีแคล้วกันเด้อเธอ
จริงไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย
ไปไหนก็จะต้องมาโคราชเด้อ ไปไหนก็ ต้องคิดถึงสาวโคราชดิ
เรื่องจริงไหมเนี่ย
จริง
อ๋อ เดือนหนึ่งผมก็มาโคราชประมาณ 5-6 ครั้งแล้ว มันเล่นลิเกนะ
จ้า
คณะพ่อ
โอ้ พ่อเธอเนี่ย
พ่อแฟน
ในฉากนี้กูสามคนจำเป็นไหม เหมือนกูมาดูสารคดีความรักอะ
เออ เหมือนพี่ยืนคุยกันสองคนมากกว่า
เขากำลังซักไซ้ประวัติกูการจะเป็นคู่กันเขาก็ต้องรู้กูมาจากไหนถิ่นกำเนิดของกูน่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไม
ไม่ใช่อย่างมึง
แล้วมึงคุย4 ปีมึงคุยกันไม่พอแล้วไง
เออ
มึงไม่คุยกันเลยเหรอ
มึงคิดว่าฝันใจเป็นคนกรุงเทพแล้วว่ะไอ้ห่า มารู้ที่หลังเป็นคนโคราชบอกไกลไกลว่าไง
กูไม่เคยมาประตูชุมพลกูไม่รอดกูเดินอ้อมอย่างเดียว
มึงต้องมาอยู่แล้ววันลูกมึงโคตร
กูไม่มา กูไม่อยู่
เอาเนี่ย
เออ
เอา
วิดีโอคอล
เอาไม่ใช่กู ไม่ใช่ฉัน จริงพูดเรื่องจริงไม่ใช่ฉันแม่ฉัน แม่งมองกูจนใช่จนได้
อ่าไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่
อ่าไม่ใช่นะ
ถือว่าเป็นมุกแล้วกันนะมุกมุกมุก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย ทำอย่างเงี้ยเขายิ่งสงสัยไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็จบ
อ่าไม่ใช่ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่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 
เอาเป็นมุกแล้วกันเป็นมุกกันนะเออนะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยใช่กูว่าใช่ตรงเนี้ย พูดจนคนเขาเชื่อ
เธอ เธอ
ครับ
เธอ ฉันถ้าอย่างนั้นฉันจะไปกับเธอเด้อ
จะไปไหนอ่ะ
เอา คือว่าฉันอยากคุยกับเธอ ฉันก็จะไปกับเธอตอนนี้แหละ
เธอก็หันหน้ามาแล้วกันเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ไปกับกู
ตายเดี๋ยวฉันหันไปเองแต่มันจะเขินเลยเด้อ
หันมาเธอ
เธอไม่ต้องเขินฉันเด้อ
หันมาเธอ
โอ้โห
เอ ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เติ้ล ไอเติ้ล ไอเติ้ล ช่วยด้วย เฮียเติ้ล
เมื่อกี้มึงเรียกกูอะไรไม่ได้ยินไม่ถนัด กูมาช่วยแล้วนี่ไง
ทิ้งกูทำไม
ก็เขารีบวิ่งกัน
เอ๊ะเราไปเที่ยวดิ
ขอโทษครับ
โอ้เย้ ไม่ไหวครับย้อนกลับทางด้านองค์พานุวัฒน์นี่คือพี่กับน้องครับเขามาเจอกันจะจำกันได้หรือไม่
นี่แหละไอตัวนี้เลยมันชอบ มันชอบเวลาเองพูดภาษาคนเราเนี่ยมันนั่งฟังเงียบกิ๊บเลยเนี่ย
พูดน่ารักดีชอบ
ยิ้มเปื่อยไปเปื่อย
คนก็พูดน่ารักดี
อยากพูดไหมเรา
อยากพูดครับ
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเด้
ในช่วยสอนพูดหน่อยได้ไหม
อ เอา แม่ไปดาเด้อ
ฮะ
แม่ไปดาเด้อ
แม่
ไป
ไป
ดา
ดา
เด้
เด้อแม่ไปดาเด้อ
อเนี่ย
ใช่ไหม
แม่ไป
เขาเรียกฉันเหรอ
ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรอ
แม่ กลับบ้านดีๆเด้
แม่กลับบ้านดีๆเด้อ
อ เนี่ยเห็นมันเป็นแบบนี้
แล้ว
แม่กินข้าวยั
แม่กินข้าวยัง
ง
ใช่ไหม
แบบเนี้ย
แล้วไอ้แบบถ้าแบบเหมือนเวลาเขามาถามอะไรเราเงี้ยเราจะบอกเขาว่าเราไม่รู้เงี้ยเราต้องพูดว่าอะไร
จักแล้ว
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 จักแล้วแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่ก็ไม่รู้ไง
เออก็บอกเขาไปดิ
ไม่รู้แล้วมึงบอกไหม
เออ
ไม่ใช่คือถ้าหากว่าคนมาถามอะไรเนี่ย
เออ
แล้วเราไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเออ
แล้วบอกโอ้ยจักแล้ว เนี่ยเขาก็ดู
โอ้โอ้โอ้จักแล้วแปลว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าว
แล้วมึงจะสอนทำไมเนี่ยไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่รู้แล้วจะมาบอกทำไม
โหแกล้งเฉยเลย
เออ
เห็นเก่ง
กูไม่เห็น
เออไม่เคยเห็นด้วย
เอาดูด้วย
เห็นอะไรยังไม่เห็นเลยเลย
ไม่ใช่คือบอก กูเห็นเก่งเรา
ก็ไม่เห็น
เห็นแปลว่าอะไรแม่ นั่นเห็นไหม
เนี่ยโกหกเนี่ยก็เห็นเห็นเนี่ย เห็นเห็นเนี่ยก็เห็นเห็นเนี่ย
เห็นแปลว่าไม่เห็น
เห็นเห็นแปลว่าไม่เห็น เห็นเห็น
จักแล้วแปลว่าไม่รู้
จักแล้วแปลว่าไม่รู้ เห็นเห็นจักแล้ว เห็นเห็นจักเร็ว
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยเหรอ
เอาเห็นเห็นเราจักแล้ว
เออ
เนี่ยเขาบอกเห็นน้องไหมบอก เห็นเห็นจักแล้ว
โอ้
เนี่ย
เห็นเห็นจักแล้ว
เออ
วันนี้รางวัลยังไม่เห็นเห็นจักแล้วเลย
อ่า
ได้ไหม
ว่าแม่เฮ้ยเห็นเห็นรางวัลแม่เรา
โอ้ ชอบคนโคราช น่ารักดีครับพูดน่ารักดี
แน่ ไม่ทันไอเติ้ลแล้ว
เอา ไอ้เติ้ลได้ใคร
ไม่ทันเนี่ยได้ไก่ขวัญ
เฮ้ย
เออพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเป็นจริงไง
สาธุสาธุขอให้สิ่งที่พูดนี่คือเรื่องจริงครับ
ว่า เฮ้ย
พูดไม่จริง
ตอกย้ำอยู่ได้
สวัสดีครับ
ไม่ต้องว่าดีทุกใจเรารู้จักกันอยู่แล้วเลย
รู้จักกันที่ไหนแล้ว
ไม่เคยเห็นกันมาก่อน
คือฉันน่ะเห็นเธอตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
ฉันก็ตามหามาตลอด
เออ จะมาตามหาได้ไงไม่รู้จักกัน
เนี่ย จำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้เป็นใครเนี่ย
ท่านี่แหละ แป๊บเดียวก็ลืมอ่ะ
ฉันไม่เคยรู้จักคนหน้าตาแบบนี้
ทำไมฉันไม่มีเข้าโค้งความสวยหลงเหลือเลยเนี่ย
ไม่มีเลย
ฉันแต่งหน้าไปเนี่ยฉันไม่มีเข้าโค้งสวยเลยเนี่ย
ฉันไปแล้วฉันไม่ชอบคนหน้าตาอย่างนี้
ไปด้วย
ไม่ให้ไป
ฉันไปด้วย
ไม่ให้ไป ไปได้ ไปได้
ไปนะ
ไปละ
ไปนะ
ไม่ให้จักเลว
เดี๋ยว เข้าใจไหม เข้าใจคำพูดเขาไม่ได้เราเนี่ย อ๋อ
ไม่หายไปดอก
ไม่ให้ไปดอก
ว่าให้ไปดอก
ฉันไปดา
อยากไม่ให้ไปดอก
เออและ ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ยเอาละชักโดนละชักโดนละ
พูดคุณได้เหนื่อยไปเลย เอาจะไปดง
ไม่ให้ไปดอก
เออฉันไปกับเธอดัง
ไม่ให้ไปดอก อ่ะเอาเจ๋ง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 จะมีลูกสาวไหม
คุณนี่มันร้ายนะ
เห็นไหม
ไป
ไม่ให้ไปถ้าอยากจะไปร้องต่อให้ได้ปะล่ะ
ลองอีกแหละสมองมันเล่นทุกวันเลย เอาลองดู
เลิกตีสองคิดอะไรมากมาย
ลองดู
ลองดูนะ
เออ
ลมพัดใบเซลไหลโยกมาโยกไป ลมพัดใบเซลไหลโยกมาโยกไป นานๆได้มาที นานๆได้มาที
คิมเมนุตัวในค่ำคืนนี้ ขอเสียงดังๆหน่อย
ริเกคืนนี้ดีถนัดเดียวจะรอรำตัดบ้านบารมี
นะ
ท่านช่วยปรบมือให้อย่านายนี้ว่าบ้านบารมีนี่นา
แม่งมัน กลืนหมอเพลงเข้าไปแล้วว่ะ
เจอดำดงและคนงามพี่อยากจะถามนวลน้อง
สงสัยด้วย
หากแน่ใจเชิญร้องมาสิน้องแฟนกฤษดา
ฟังเลยฟังเลย
ฉันชื่อดำดงไม่ต้องสงสัย เป็นแฟนใครก็รู้แล้วว่า
ฮะ
ก็นี่แหละแฟนกิตา จะกิถามหาพี่บ้าน ทำหาอะไร
ต่อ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 เอาเลย
เอา
เอา เขาส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
คืนนี้มาเล่น ที่ชุมพวง
เอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันสั้นแค่นั้นมั้ยนะ
เอาแค่นี้พอ
อ๋อแค่นี้พอ
เลย เฮ้
เอาแม่บอกนึกไม่ออกลำไว้ก่อนเอา
เอาเร็วชุมพวง
นี่มาเล่นจุมพวง โอ้ย แหมเอ้ยมันสละอวงกูจะไปไหนที่เนี่ย โอ้ย โอ้ย จะ เอา
อ้าว
ลงขึ้นลงขึ้นอ่ะ
วันนี้เธอควงแขนใคร
เออ
อ้าว ควงกิษดานั่นไง เอา เอา
เอา
เฮ้ยบอลไลแล้วน้องไม่ยาก
นี่ร้องอะไรกันนะ คนดูตั้งเยอะ เอา
ร้องเลย
ไม่เลอะเทอะ
นึกไม่ออก นึกไม่ออกร้องไว้ก่อนแล้ว
ไม่ คนดูมันเยอะ
เออ
แต่ละเลอะดูดิ โอ้ยไม่เลอะเทอะดอกหนา มากัน มากหน้าหลายตาไปเยี่ยวนั่นนะ ไม่ใช่
เป็นห่วงสุขภาพเขาอีก
อีกหน่อยก็มา บ่อยๆที่ราศีมา ที่เจอใบหน้าใบตาคนราศีมาเขาคนสวย นี่น้องดำดงไม่คนงามอยากจะถามคนถวย
ทำไมอีก
แม่ดูปราสำรวยช่างสรวยรู้ลา
ตาถึงเถอะเลย
คงจะใจดีเป็นที่สุดแม่น้องนุชนางน้อย แม่เป็นพันที่เธอห้อย
ไม่
ไปแกะ
รู้เอาตังค์กู
ก็แกะ
ที่เธอห้อย ใจดีไม่น้อยจริงนะ อุ้ยจู่ๆก็ยกให้ขอบคุณครับพี่
ตากูพูดตอนไหน พูดทั่ว
น้องดำดงเป็นคนใจดีให้มาทั้งที่15,000โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าใจโมเมเงินชาวบ้านหรือนะเราเนี่ย
ขอบคุณ
เอาไป
ขอบคุณคุณแม่ที่เอารางวัลมาให้ มีน้ำใจ
น้ำใจ
น้ำใจเอา
เอา
มีน้ำใจแค่สองคนอีกคนอยู่เนี่ยมันจะมีน้ำใจเลย
มีน้ำใจไม่น้อย
ที่ให้
แม่ให้มา200โอ้ยมันไม่น้อยเลยนะ
เอาผมบอกไม่เอาแล้ว จักแล้วยังไง เอาจู่ๆก็ส่งอีกพวงมาให้โอ้ย ทำไมใจดีนักหนา
ว่านี่ตลกรับประทานแล้วมั้งเนี่ยกูว่า
พูดตอนไหน
รอเขาหมดสองพวกแล้ว
เมื่อ รางวัลกู
ใจดีนักหนา
แบ่งพันกู
โอ้ ลูกตาอ่อนกับพี่นาง แม่เราให้ช่างหน้าเฉย
ทำไมอีก
โอ้ย จะมาให้อีกพวงอุตส่าห์ยืนเฉยๆขอบคุณครับขอบคุณเลยเธอจ้า
หมดเนื้อหมดตัวก็งานนี้แล้วมึง
เขา ไม่ใช่เลยนี่มันล้ำนี่เอา เหลือแบงค์20โอ้ยมึงก็ยิบไปเถอะ
โอ้โหประชดด้วย ตายจะเหลือไว้เพื่อ
แม่มีน้ำใจให้ตั้งเยอะ มันคงไม่เลอะเทอะหรอกนะ ให้มาขนาดนี้ โอ้โหใจดีจริงเว้ย
แต่กูพูดตอนไหน กูไม่เห็นพูด
ทั้งที่ผมไม่เคยขอ
กูก็ไม่ได้หาย
และก็ไม่เคยมายืนรอ จู่ๆไม่ขอก็ให้ว่า
นี่เขาเรียกชิงทรัพย์นะเนี่ยลักษณะเนี้ย
อีก200ในมือ มึงไม่ต้องเล่าหรือเอากูให้
โอ้ยฉากนี้เสียสละ
นี่เขาเป็นคนดีมีน้ำใจ จู่ๆก็ให้ส่งมา
ไอ้อย่างนี้ก็ต้องให้เขาพูดให้พรเราบ้างดิอุตส่าห์ให้เงินมันก็เยอะตั้งแยะ
ก่อนจะจากไป
ไปเถอะ
ไม่งามอน ช่วยอวยพรให้ด้วย ตอบมาเลยครับขอสักคำว่า โอ้ อะไรวะ ตอบมาเลยครับขอสักคำว่า คงให้กูรวยหรูหรา
ใช่เหรอ
มึงนี่มันโลกสวยแต่เน้องเลย
ให้เงินมาขนาดนี้
ดีมาก
พรุ่งนี้คงเป็นเสียง อวยพรหน่อยครับขอสักคำว่า
ไม่เตี้ยนะ160 170ไม่เตี้ย
นี่กูเตี้ยที่ไหน โอ้ใจดีจังเลยนะ
กูใจดีกี่แหละ
ใจดีที่ไหน
ที่ไหน
กูก็ไม่เคยใจดี
เงินรางวัลทั้งหมดที่ยกให้ขอบคุณจากใจเธอจ้า งั้นพี่ไปก่อนนะ
มึงลืมอะไรไหม
ลืมอะไรเหรอ
นึกให้ดีก่อน มึกอะไรนึกให้มันดีก่อนลืมอะไรไหมนั่น
โอ้โหลืมมันเจ๊ พี่ไม่มีอะไรจะให้ขอบคุณมากนะที่ให้พี่ขนาดนี้ไม่ได้อยากได้เลยเอางี้เอาติดตัวไปกินข้าวแล้วกันเอาไปร้อย
กูได้ของกูอยู่ดีๆ นี่มันหมอเพลงหรือโจรวะ นี่ตกซับกูเลยอะ
พี่ไปแล้วนะไม่คนดีเออเฮ้ย ช่วยลงวิธีก่อนรวย ลงเถิดดำดงจงช่วย ไปเถิด รวยแล้วเอ่ย
โอ้ เย่ มาเลยครับบ้านบารมีต้องมีโอ่งครับ นี่คือ signature
เฮ้ย พี่เติ้ลอะไรวะกูขอเข้าไปก่อนนะพี่ ควันขโมง
ไม่ใช่
เข้า
โอ้เฮ้โอ้โหไม่ไหวครับอย่างนี้ โอ้โห
เดี๋ยวกูช่วยไปเข้าไป
โอ้ย ต้องหนีดำดงให้รอดครับไม่งั้นโอ้โอ้ยโอ้โหนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
ฉันเข้าด้วย
ไปแล้วครับนี่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชอะ อือ เชอะ อือ
อุ้ย โอ้ยพี่เติ้ล แน่นจังวะ
เฮ้ย ไอ้หมอเพลง ตังกู เฮ้ย ตัวนึง แม่งพันกว่า แม่งไหนกูจะแบ่งเลย เฮ้ยหมอเพลง ตังกู มาแล้ว โอ้กูได้คืนแล้ว เฮ้ย เงินด้วยวะ ไอ้ยัง เฮ้ยตังกู โอ้ย แม่งให้กูยากเย็นนะเฮ้ย ตังก็ตังกูไม่ให้กูยากให้กูเย็นดิ ตรงไหนเนี่ย มึงโดนกูแน่กูลูกใครลอก ใครลองวะ เขาไปหาแฟนดีกว่าอยู่ในนี่แหละกูใครตุ๊ดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เอออย่านะเว้ย
มึงใครตุ๊ดในโอ่งน่ะ
เปล่ากูพูด
แม่งกินปากคือกินตูดเลย
โอ้ยเฮ้ยอย่า
ไปเว้ย
อย่า
อยู่ด้วย
ชิบหายแล้ว
เอาแล้วครับไม่ไหวครับแบบนี้ต้องออกแล้วครับ
ไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่า เอามาแล้ว
นี่ โอ้โห
ไอ้หมอเพลง ตังกู โอ้ย
โอ้
เฮ้ยมานี่ดิ
ใส่กระเป๋ามา
ไอ้หมอเพลง
เฮ้ย
ไม่มืออย่างไหวเลยนี่
โอ้ย
เธอ
ครับผม เฮ้ย
แล้วเด็กน้อยล่ะ
เด็กน้อยไม่อยู่
ฉันว่าฉันจะกินตับมันอยู่ มันอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่
เยี่ยว
ผมมือไม่อยู่
เยี่ยว โอ้ยหมอเพลงเอาตังค์ไปแก แล้วฉันไปหาทางนู่นให้เธอรอตรงนี้ เยี่ยว อยากกินตับเด็กว่ะ เยี่ยว ฉันเห็นแต่ถุงอะเธอ ไอ้ถุงอะไรวะ นี่ใครวะ
เสียงอะไรคือคักคือคัก มันก็นั่งเช่นะ
ถุง
มันจะออกตอนไหนอ่ะ ให้นางให้นางกลมนาก็กลมอ้าวเด้อล่ะ
แอบไว้ทั่วเดี๋ยวไอ้เติ้ลมา แอบไว้ แอบไว้อย่าเพิ่งคืน แอบไว้แอบไว้ไอ้เติ้ลมาไอ้เติ้ลยังไม่อยู่
แม่ทำตามคำสั่งดีจริงๆครับ สุดท้าย จิวจึงลุกขึ้นมายิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เก็บถุงครับนะ
อ้าวเย้ ไปกันต่อครับนี่ ย้อนกล่าวมาทางด้านอุเรนทร
เจ้ามีอะไรอย่างนั้นหรือน้องรัก
ขอเดชะท่านพี่ก็คงบอกอยากจะได้และเก้าให้ไม่ได้เกณฑ์โกมลเป็นคู่ครอง
สู้ขอให้ไหนพี่จ๊ะ
สู่ขอพี่คงไม่ถนัดพี่ถนัดอย่างเดียวคือการแจ้งมา
จัดไปพี่
ถ้ารักถ้ารักถ้ารักรักกาวจริงๆอย่ายอมไม่เรื่องผู้หญิงรักจริงชอบจริงแล้วก็รีบเปิดใจ ถ้ารักรักเก้าคนนี้อย่ามัวเรารีบไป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 
รักเธอแล้วพี่หลงรักเธอเลยพี่อยากจะเจอแล้วไม่ยอดดวงใจรักเธออยากได้เป็นเมียห้อยพี่อยากขอเพียรักเพราะพี่ข้างใคร
หากน้องนั้นยังดื้ออโตพี่นี่หรือต้องลงมือลงมาแต่หากน้องนั้นอยากลองกีแต่หากน้องนั้นอยากลองพี่ต้องเจอพี่พีเอวไว้
ไป ไปเว้ยไปครับไป